วัสดีค่ะ
Good morning
ครับ
from ดอยอินทนนท์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ ยามเช้า
เราก็ยังอยู่กับเพื่อนเล่น CNX นะคะกับน้องเสือเป็นไงบ้างเมื่อคืนเราหลับสบายไหม
ครับผม โอ้จะได้กว่าจะได้นอน <laughs> ตี 4แต่นอนสบายครับนอนเย็นสบายมากอากาศ
กินเหล้าเหรอ มาตั้งแคมป์แล้วก็เอาน้องแมวมาด้วย เก๋ๆ
ก่อนนอนก็เล่นไล่จับกันไปหนึ่งทีครับ
<laughs> น้องสนใช่ไหม
น้องพุ่งออกจากเต็นท์
นี่
โอ้เขากินแล้วนิ่งเลยเนาะ ไม่ค่อยห่วงกินเท่าไหร่เลย
โอ้ อร่อยอร่อยอร่อย
เนี่ยกัดซอง
โอ้
น้องกินเร็ว
<laughs> กัดซองแล้วค่ะ
ทำไมดื้อจังแอะอย่าปุ้งนะอย่าปุ้งเนี่ยเสื้อป๊าป๊า ปล่อยค่ะปล่อยเสื้อป๊าป๊าก่อนนะคะ
คือเธอเพื่อนเล่น CNX คือดีมากนะคะ ใครมาเชียงใหม่นะคะแล้วแบบว่าอยากมา feel แบบตั้งแคมป์เราก็จัดให้ได้ พี่เสือพามาได้เลย
ใช่ครับ
นี่แต่วันนี้เอาแมวมาด้วย
สมบุกสมบันแบบไหนก็ทำได้หมด
ได้ แล้วทำไมเมื่อเช้าทะเลหมอกไม่ตื่นคะ
เอ๊ะเรานัดกัน7 โมงผมตื่นมา7 โมงหายไปแล้ว สวัสดีค่ะ
น้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ง ตัวนี้มี3ขานะคะ เกิดมามีแค่ 3ขา
ใช่
ขาหายไปข้างหนึ่ง
ขาหายไปค่ะน้องปุด ไอ้กุด
อ๋อ ชื่อกุดเหรอ
ไม่อยู่
บูลลี่อ่ะ
<laughs>